ภาษี Cryptocurrency ค่ะ ต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยภาษี Cryptocurrency โดยเฉพาะในประเทศไทยนะคะ จะบอกว่าเป็นเรื่องใหม่ก็เป็นเรื่องใหม่ แต่ว่าจริงๆก็หลายคนมีความคุ้นเคยกับเรื่อง Cryptocurrency ไม่ว่าคุณจะเคยลงทุนในคริปโตหรือไม่ แต่ก็ยังเชื่อว่าหลายคนก็ได้ยินเรื่องของคริปโตมามากขึ้นมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยโหฮอตฮิตมาก ใครๆก็พูดถึงเรื่องการลงทุนในคริปโต แล้วก็มองว่ามันเป็นอนาคตแน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะ ถ้าหากว่าคุณเป็นหนึ่งคนนะคะที่ลงทุนใน Cryptocurrency ซื้อขาย Cryptocurrency นะคะ น่าจะต้องรู้เรื่องนี้หรือแม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ซื้อขายหรือเทรดนะคะ ก็รู้ไว้ก็ดีนะคะ เรื่องของภาษีนั่นเอง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสรรพากรเขาตามทันแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่ามันค่อนข้างจะคลุมเครือ แล้วก็อาจจะไม่ได้ถูกนำมาใช้จริงสักเท่าไหร่ เนื่องจากว่ามันก็ไปค่อนข้างเร็ว แต่ว่าเรื่องของกฎหมายเรื่องของภาษีเราอาจจะยังตามไม่ทัน แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางกรมสรรพากรค่ะ มีการระบุนะคะในแบบยื่นภาษีใหม่ค่ะว่าให้ใครที่เป็นนักเทรดคริปโตเนี่ยต้องกรอกเงินได้จากคริปโตด้วย เพื่อจะนำไปแสดงการคำนวณภาษีที่จะต้องจ่ายค่ะโดยในแบบยื่นภาษีนะคะ ระบุไว้เลยบอกว่าประโยชน์ใดๆจาก Cryptocurrency หรือโทเค็นดิจิทัลนะคะ พูดง่ายๆก็คือว่าใครที่ได้เงินจาก Cryptocurrency หรือว่าโทเค็นดิจิทัลในช่วงปี หกสี่ จะต้องไปกรอกรายได้ส่วนนี้ด้วยนะคะ เพื่อจะไปยื่นภาษียังกรมสรรพากรที่ใช้ในเดือนมีนาคมในปี หกห้า ค่ะ โดยสรรพากรเนี่ยประกาศออกมาแบบเรียกว่านำร่องเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ชัดเจนบอกว่าจะเริ่มจัดเก็บภาษีสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วอย่างเป็นทางการนะคะ ก็คือ Cryptocurrency ตามพระราชกำหนดการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ให้นักลงทุนที่มีสินทรัพย์ดิจิทัล ถ้าหากมีกำไรหรือว่าคุณได้ผลตอบแทนจากส่วนนี้เนี่ยจะต้องเสียภาษีนะ หักณที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไรเลยค่ะ และบุคคลที่มีเงินได้จากการซื้อขาย Cryptocurrency จะต้องยื่นแบบแสดงการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาประจำปีด้วยนะคะ โดยจะให้เริ่มมีการยื่นแบบภาษีเงินได้ในเดือนมีนาคม หกห้า กรมสรรพากรจะมีช่องทาง ขออภัยค่ะ จะมีช่องให้เลือกนะคะ สำหรับคนที่มีกำไรจากการซื้อขายคริปโตเพื่อผู้เสียภาษีอากร กรอกรายได้จากคริปโตค่ะ และย้ำว่าถ้าใครมีรายได้แล้วหลบเลี่ยง ไม่ยอมยื่นทางกรมก็จะมีระบบ Data Analysis ด้วย Analytics นะคะ เพื่อที่จะตรวจสอบข้อมูลรวมทั้งยังมีอำนาจในการออกหมายเรียกพยานเช่นถ้าหากว่าสรรพากรเนี่ยมีข้อมูลที่เชื่อว่าบุคคลนี้มีกำไรจากการซื้อขายคริปโตแน่ๆเลย ก็จะมีการเรียกเข้ามาให้ข้อมูลได้ค่ะ ซึ่งเหตุผลที่จะต้องจัดเก็บเนื่องจากว่าเรื่องของความเป็นธรรมแล้วก็เพื่อจะลดความเหลื่อมล้ำนั่นเองนะคะ คือก็เหมือนแบบเป็นการขู่ๆจากสรรพากรเหมือนกันนะคะว่าเนี่ยเรารู้นะว่าคุณเนี่ยมีการเทรดคริปโตนะคะ เรามีระบบ Data Analytics สามารถตรวจสอบได้ว่าคุณเทรดคริปโตแล้วมีกำไรหรือเปล่านะคะ ถ้ามีกำไรแล้วคุณไม่เสียภาษีเนี่ย จะเรียกมาพูดคุยนะคะ รวมทั้งก็จะมีการเรียกพยานเข้ามาเหมือนกับสอบสวนได้ด้วยเหมือนกันว่าคุณมีการเทรดจริงไหม แล้วคุณได้กำไรเท่าไหร่ แล้วทำไมคุณถึงไม่ยอมเสียภาษี เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในการ เอ่อ ลงทุนประเภทนี้เนี่ยนะคะ ก็ทำให้ถูกไว้น่าจะดีที่สุด เพราะว่ายิ่งมาช่วงแรกๆแบบนี้สรรพากรน่าจะต้องตั้งอกตั้งใจมากๆเลยในการที่จะติดตามนะคะ ก็มีความชัดเจนขึ้นเรื่อยๆสำหรับเรื่องของภาษีคริปโต ทีนี้เรามาดูนิดนึงค่ะว่าการได้มาซึ่งคริปโตเนี่ยได้มายังไง ปกติคำที่เราได้ยินบ่อยๆก็คือขุดคริปโตเนาะ ก็จะเป็นแบบพวกที่ใช้เครื่องคอมเยอะๆเลย แบบต้องซื้อการ์ดจอแพงๆมาขุดบิตคอยน์นะคะ อันนั้นจะเป็นพวกหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้ส่วนที่คนค่อนข้างใช้กันเยอะก็คือการเทรดบิตคอยน์นะคะ เป็นการซื้อขายบิตคอยน์ที่ต้องฝากเงินเข้าไปไว้ในกระเป๋าเงินดิจิทัลนะคะ เพื่อจะเทรด ตอนนี้ก็มีอยู่จำนวนมากทีเดียวค่ะ ถ้าเราไปดูนะคะ ตามประมวลกฎหมายรัชฎากรค่ะ Cryptocurrency เนี่ยถือเป็นเงินได้ ตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บ สี่ นะคะ เงินได้จากผลประโยชน์หรือกำไรที่ได้รับจาก Cryptocurrency หรือโทเค็นดิจิทัล นักลงทุนมีหน้าที่ต้องเสียภาษีอย่างที่บอกหักณที่จ่ายเนี่ยอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และแม้ว่าจะถูกหักไปแล้ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่ายังคงต้องนำเงินดังกล่าวมาคำนวณรวมกับเงินได้อื่นๆ เพื่อจะยื่นแบบเสียภาษีบุคคลธรรมดาประจำปีตามปีที่ได้กำไรด้วย ส่วนนิติบุคคลจะถือเป็นกิจการต้องนำเอาไปคำนวณรวมกับภาษีประจำปี เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกเรียกตรวจสอบย้อนหลังค่ะ มีรายงานข่าวแจ้งมานะคะว่ากรมสรรพากรเนี่ยให้กรอกเงินได้จาก Cryptocurrency ในแบบยื่นภาษีแล้ว โดยแบบยื่นภาษีที่ใช้กันในปีนี้ในช่องที่ใส่เงินจากการลงทุนต่างๆนะคะ ว่าจะมีคำที่ขึ้นมาก็คือว่าประโยชน์ใดๆจาก Cryptocurrency หรือว่าโทเค็นดิจิทัลอย่างที่บอกไปนะคะ ซึ่งหมายความว่าคนที่มีเงินได้ทุกคนที่รับผลประโยชน์จากการลงทุนซื้อขายคริปโตหรือโทเค็นดิจิทัลในปีที่แล้วเนี่ยจะจำเป็นเลยนะคะ ต้องใส่เงินได้ของตนเองยื่นต่อสรรพากรด้วยค่ะ เพื่อคำนวณภาษีที่ต้องจ่ายนั่นเองนะคะ หลายคนเนี่ยก็ยังงงแล้วก็ยังสงสัยเหมือนกันว่าสรรพากรจะไปคำนวณภาษีได้ยังไง หากคิดจากกำไรของการลงทุนใน Cryptocurrency เนื่องจากกำไรที่ได้รับจากการลงทุนหลังจากที่ถูกหักภาษีณที่จ่ายแล้ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือเป็นการชำระภาษีล่วงหน้าเท่านั้น ขณะเดียวกันเมื่อถึงวาระยื่นเงินภาษีได้ก็ต้องนำมาคำนวณรวมกับเงินได้อื่นๆอีกเพื่อจะยื่นภาษีประจำปีนะคะ ก็ยังเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่เหมือนกันสำหรับกลุ่มนักลงทุนค่ะว่าในทางปฏิบัติเนี่ยการคำนวณหักภาษีณที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปได้ยากมากเพราะว่าไม่สามารถรู้เลยว่าต้นทุนตอนที่ซื้อจริงๆเนี่ยคือคุณซื้อมาเท่าไหร่แล้วจะไปรู้เขาได้ยังไงใช่ไหมคะเนื่องจากว่า Cryptocurrency เนี่ยมันเป็นรูปแบบของการ decentralize อยู่แล้วนะคะแล้วก็เหมือนกับเป็นเรื่องของการตรวจสอบที่ก็ทำได้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะก็ มันอาจจะตรวจสอบไม่ได้ชัดเจนหรือเปล่าว่าตอนซื้อมาคุณได้มาราคาเท่าไหร่แล้วคุณได้กำไรกี่บาท โดยเฉพาะนักลงทุนในประเทศที่เอ่อในประเภทที่เขาขุดมาเองเลยเนี่ยนะคะ จะต้องคำนวณกำไรค่ะ เพื่อมาคิดภาษี แต่ว่ามันทำได้ยากมาก รวมถึงนักลงทุนไม่สามารถหักค่าใช้จ่ายต้นทุน มันก็มีต้นทุนในการขุดบิตคอยน์ใช่ไหมคะ ก็คือเครื่องคอมอุปกรณ์อื่นๆที่จำเป็นในการขุด รวมถึงค่าไฟอ่ะ เอามานับได้ไหม นับเป็นต้นทุนได้หรือเปล่านะคะ ตรงนี้มันก็ยังเป็นข้อจำกัดอยู่ที่เว็บเทรดเนี่ยไม่สามารถจะหักภาษีณที่จ่ายในส่วนของกำไรที่ได้จากการขายคริปโตได้ยกเว้นแต่ว่ากรณีที่รายได้จากการแนะนำเพื่อนเกิน หนึ่งพัน บาทต่อเดือนสามารถหักภาษีณที่จ่ายได้ และมีเอกสารการหักภาษีณที่จ่ายให้กับนักลงทุนค่ะ ปัจจุบันยังไม่ได้มีการระบุรายละเอียดของการคำนวณประโยชน์ของ Cryptocurrency นะคะ ว่าจะคำนวณยังไง ในกรณีที่หากคนใส่ข้อมูลไม่ครบ จะไปตรวจสอบอย่างไร ก็เป็นประเด็นที่ตอนนี้มันเป็นคำถามใหญ่ คำถามคำโตๆเลยของนักลงทุนนะคะ ถามกลับไปยังสรรพากรนั่นแหละค่ะว่าคุณจะทำยังไง คุณจะตรวจสอบได้ยังไงนะคะ มันมีวิธีการยังไง หรือคุณแค่ขู่หรือเปล่านะคะ แต่ก็เชื่อเหมือนกันค่ะว่าสรรพากรเองก็ค่อนข้างจะทำงานหนักในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็น่าจะมีความชัดเจน มีคำตอบให้ในไม่ช้านี้เหมือนกันนะคะ ก็ต้องปรับไปตามยุคตามสมัย เพราะว่าบางทีเรื่องของภาษี การลงทุนหรือว่ากฎหมายอาจจะไม่ได้สอดคล้องกับโลกที่เปลี่ยนไปเร็วนัก ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นงานหนักแล้วก็งานใหญ่ของสรรพากรเหมือนกัน เนื่องจากว่าในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าคนไทยสนใจในการลงทุนใน Cryptocurrency แบบก้าวกระโดดมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็มีหลายเจ้า โอ้โห ติดกันตามทางด่วนนะน้องพลอย เป็นแบบ จะเรียกว่าอะไร คือแข่งกับพี่เอสุชัชวีเลยตอนนี้สำหรับแบบแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มที่จะเทรดคริปโตเนี่ยนะคะ เยอะพอๆกันอะ
ค่ะ พอเลื่อน TikTok ก็เจอก็ก็เจอ ad เหมือนกันพี่กอย่า
อืม นะคะ อ่ะ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ต้องบอกว่า อ่ะ ใครอยู่กรุงเทพเนี่ยก็จะเห็นว่าจะมีหน้าคุณเอสุชัชวีติด มีแบบพวกแพลตฟอร์มคริปโต
หนึ่ง
มีคุณท็อปจิรายุส อย่างเงี้ย คือแบบ โอ้โห เห็นแบบทั่วกรุงเทพมากๆ คือเขาแบบอัดโปรโมทกันสุดๆนะคะ ก็เอามาแซวๆเล่นๆ
ค่ะ
มัน มันสอดคล้องกับเรื่องคริปโตพอดีไม่มีอะไร